สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆ กดแช่แช่กดนานๆ กดยันยานกดเยอะๆนะคะ เอาอีกแล้วค่ะ เอาอีกแล้วค่ะ โชคของเราไม่ยอมหยุดเพียงเท่านี้ ลงมือช่วยโชคช่วย ล่มโพล่มไทรอย่างต่อเนื่อง และหนักแน่นมาก งวดนี้มาวิเคราะห์สาเหตุการตายค่ะ ไปฟังโชคกันก่อน
ทาง น้องทางน้องเนี่ยหายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมครับแล้วก็มีการพบศพน้องเนี่ยนะครับผมวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผมครับแล้วก็ได้นำตัวน้องได้นำร่างน้องเนี่ย นำส่ง โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เพื่อทำการชันสูตรพลิกศพนะครับผมและแพทย์ผู้ที่ทำการชันสูตรพลิกศพน้องก็คือท่านนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์ไตรรัตน์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับผมครับ นายแพทย์ท่านนี้ได้ให้ความเห็นแก่พนักงานสอบสวนหรือว่าทางทีมตำรวจว่า ท่านได้รับศพน้องไว้ทำการตรวจพิสูจน์วันที่ สิบห้า พฤษภาคมเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็ นายแพทย์ท่านได้ให้การอีกว่าก็คือว่า น้องคาดว่าน้องน่าจะเสียชีวิต ระหว่างวันที่ สิบสอง พฤษภาคมถึง สิบสาม พฤษภาคมเวลาประมาณบ่ายสองไม่เกินสองวันนี้นะครับผมครับบวกลบไม่เกินสองวันนี้ครับผมครับ เมื่อเมื่อท่านทำการตรวจตรวจร่างกายน้องเนี่ยท่านให้ความเห็นว่าร่างกายภายนอกผิวตัวของน้องเนี่ยมีรอยขีดข่วนนะครับผมส่วนอวัยวะภายในเนี่ยไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้เนื่องจากว่า ข้างในมีการเสื่อมเสื่อมสภาพเสื่อมสภาพนั่นก็คือว่าน้องน้องถึงแก่แก่ความตายมานานเกินไปนะครับจึงไม่สามารถที่จะตรวจอวัยวะภายในได้นะครับผม ส่วนกระเพาะอาหารก็มีมีของเหลวก็คือเหมือนเหมือนกับน้ำเนี่ยเล็กน้อยนะครับผมครับแล้วก็ ศีรษะหรือสมองเนี่ยไม่มีการกระแทกแล้วก็ไม่มีการแตกร้าวนะครับผมครับปอดแล้วก็หัวใจก็ไม่ได้มีการ โดนทำลายนะครับผมครับ และนอกจากนี้ท่านนายแพทย์ท่านยังได้ให้ความเห็นต่อพนักงานสอบสวนว่า ท่านสันนิษฐานว่าเรื่องนี้เป็นไปได้มากที่น้องจะเดินพลัดหลงป่า หลงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยตัวเองนะครับผมครับ อ่าเพราะว่าระยะทางจาก บ้านของน้องไปจนถึงภูเหล็กไฟเนี่ยมีระยะทางห่างกันแค่สองถึงสามกิโลเมตรนะครับผมไม่ไกลมากนะครับผมก็เป็นไปได้ที่น้องจะพลัดหลงไปเองได้แต่อย่างไรเสียนายแพทย์ท่านนี้ ยังให้ความเห็นต่อไปว่าท่านก็ไม่ชอบใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ท่านยังได้ตำหนิทางทีมตำรวจว่าทำไมการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้จึงจึงมีธงคำตอบล่วงหน้านะครับผม เพราะเพราะท่านบอกแล้วว่าอย่าทิ้งประเด็นนี้ คือน้องเขาอาจจะเดินพลัดหลงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยตัวเองนะครับผมครับเพราะว่าตรวจร่างกายแล้วไม่มีการฆาตกรรมไม่มีการทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆนี้ไม่มีอะไรที่เป็นสาเหตุที่จะทำให้น้อง ถึงแก่ความตายโดยวิธีการทำร้ายร่างกายได้นะครับผมครับนะฮะ กับผมก็ มีอะไรดีๆมาฝากก็คือประเด็นนี้ แพทย์ผู้ทำการชันสูตรพลิกศพน้องได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับ สาเหตุการตายน้อง นอกจากนี้ท่านยังได้ตั้งสมมติฐานว่า ความตายของน้องน่าจะเกิดจากการที่น้องเดินพลัดหลงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยตัวเองนะครับผมครับ ก็สบายใจได้เลยครับผมครับผมเพราะว่านอกจากข้อเท็จจริงจะไม่เชื่อมโยง อะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับผม แพทย์ผู้ทำการชันสูตรพลิกศพน้องซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ยังยังตั้งสมมติฐาน ไว้เลยว่าน้องน่าจะพลัดหลงด้วยตัวเองนะครับผมนะฮะ
ค่ะ หลังจากที่โชคโดนดิฉันจิ้มเอาหลายดอก <laughs> หลังจาก ค่ะ หลังจากที่โชคโดนดิฉันจิ้มเอาหลายดอก โดนจิ้มเอาหลายดอกจนรัก ค่ะ หลังจากที่โชคโดนดิฉันจิ้มเอาหลายดอก โดนไปหลายดอกคงรับไม่ค่อยได้ ก็เลยมีการเขาเรียกว่า adapt ขึ้นนะคะ ถ้าเรียกศัพท์เพี้ยนๆหน่อยก็คือมี mutation <laughs> โชคของเราเริ่ม mutate แล้วนะคะ เริ่ม mutate แล้วก็มีการไปหาข้อมูลมาไปเอาข่าวมาอ่านไปหาข้อมูลรายละเอียด มาว่าผลชันสูตรว่าอย่างไร อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็สิ่งที่โชคไปหาเอามาแล้ว เอามาอ่าน น่าจะมาจากข่าวนี้นะคะว่าล่าสุดวันที่ สิบสอง นี่นะคะ ช่องอมรินทร์ได้รายงานว่านายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญรักษ์หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี แพทย์ผู้ผ่าชันสูตรศพน้องเป็นคนแรกเผยว่า นั้นพบว่าไม่พบ กะโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าวคอไม่หักไม่มีรอยฟกช้ำกระเพาะอาหารไม่มีหลงเหลือไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่มีเพียงของเหลือสิบมิลลิลิตรอวัยวะเพศไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิด แล้วก็ตรงท้ายข่าวก็จะเขียนว่าทั้งนี้มีความเป็นไปได้เด็กพลัดหลงจนขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิต นายแพทย์ดังกล่าวก็กล่าวเอาไว้คือให้สัมภาษณ์คือบอกกับนักข่าวอย่างนี้นะคะแต่ทีนี้เรามาดูว่าโชคเนี่ย ใช้คำว่าอะไร โชคใช้คำว่า เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะคะ ค่ะ ในปกคลิปหรือในแคปชั่นของคลิปนี้ที่โชคเป็นพูดถึงเรื่อง หมอ บอกว่าเด็กอาจจะพลัดหลงเนี่ยนะคะ โชคใช้คำว่าแพทย์ระบุว่าน้องเดินพลัดหลงไปเอง อันนี้เนี่ยดิฉันต้องบอกว่าโชคเป็นนักกฎหมายนะคะ คำว่าตั้งสมมติฐานกับระบุ น้ำหนักคำมันต่างกันระบุคือการยืนยันข้อเท็จจริงนะคะถ้าแพทย์ระบุคือการยืนยันข้อเท็จจริงเหมือนระบุผลการตายเหมือนระบุว่าไม่พบนั่นไม่พบนี่นั่นคือการระบุเพราะเขาได้มีการตรวจแล้วเห็นกับตาแล้วว่าไม่มีคอหักไม่มีกระดูกหักไม่มีกระโหลกแตกไม่มีร่องรอยล่วงละเมิดทางเพศเขาได้ตรวจสอบแล้วอันนั้นเขาระบุได้ แต่เขาไม่ได้ระบุว่าน้องเดินพลัดหลงไปเองเขาเพียงจะบอกความเป็นไปได้ว่าเด็กอาจจะคืออาจที่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่กรณีอย่างนี้คือเด็กอาจจะพลัดหลงในป่าแล้วเสียชีวิตด้วยการขาดน้ำขาดอาหารนั่นเป็น ข้อคิดเห็นเป็นความคิดเห็นของแพทย์แต่ไม่ใช่ผลการตรวจนะคะไม่ได้ระบุในใบชันสูตร ศพในการชันสูตรผ่าศพนะคะแต่โชคเนี่ยไปใช้แคปชั่นที่ over sexualize ใช้แคปชั่นที่จะทำให้คนอ่านหรือคนมาดูแค่ตรงนี้จะผิดหลงและเข้าใจว่าหมอที่ชันสูตรพลิกศพเป็นคนแรกหมอที่ผ่าตัดศพน้องชมพู่เป็นคนแรกนี่นะคะที่สรรพสิทธิประสงค์ระบุไว้ในผลชันสูตรว่าเด็กพลัดหลงขึ้นไปขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตเอง อันนี้ โชคใช้คำผิดและจะทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ กลายเป็นว่าโชคมายืนยันว่าหมอยืนยันว่าเด็กพลัดหลงขึ้นไปตายเองอันนี้โชคกำลังให้ร้ายทำให้หมอเดือดร้อนนะคะหลังจากที่ทำให้อัยการเดือดร้อนมาด้วยการใช้คำว่าใส่ความลุงป้า อันนี้โชคมาใช้คำว่าระบุ ว่าน้องเดินพลัดหลงขึ้นไปเอง หมอไม่ได้ระบุค่ะหลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์คุยกับนักข่าวแล้วเนี่ยก็คงจะมีการถามแล้วหมอก็ออกความเห็นว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ด้วยว่าคือเราไม่ปิดทางว่าเด็กอาจจะพลัดหลงขึ้นไปเองอาจจะมีคนพาไปทิ้งให้เสียชีวิตก็ได้ อาจจะมีคนลักพาตัวไปแล้วทิ้งเอาไว้ก็ได้หรืออาจจะเดินหลงขึ้นไปเองก็ได้นี่คือสิ่งที่หมอจะบอกแต่หมอไม่ได้ระบุนะคะดิฉันว่าโชคเนี่ยจะต้องระมัดระวังการทำคลิปทำนองนี้หน่อยตัวเองเป็นนักกฎหมายนะคะแล้วรู้ดีว่ามันมีอิทธิพลต่อ เอฟ ซี อย่างไรการที่จะมานั่งบอกว่าสบายใจได้เลยขนาดหมอยังระบุแบบนี้ดิฉันว่าโชค ลักษณะแบบนี้เนี่ย แต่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 ในตัวคลิปของโชคโชคจะระมัดระวังคำพูดอยู่นะคะใช้คำว่าเอ่อตั้งสมมติฐาน หมอก็ไม่ได้ตั้งสมมติฐานนะคะเพียงแต่บอกว่ามันมีความเป็นไปได้ ถ้าหมอบอกว่าหมอตั้งสมมติฐานว่าเด็ก เดินพลัดหลงมาเองอันนี้มันจะมีความมั่นมั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงถึงกับไปตั้งเป็นสมมติฐานอันนั้น หมอนิติเวชเขาจะไม่ไปตั้งสมมติฐานอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่เกี่ยวกับงานของเขาหรอกค่ะเขา เขาไม่ใช่ ทีมงานสืบสวนสอบสวนที่จะต้องตั้งสมมติฐานว่าทำไมเด็กไปขาดน้ำขาดอาหารตายบนเขา หมอนิติเวชมีหน้าที่ผ่าศพแล้วก็ รายงานผลที่เห็นที่ตรวจสอบมาได้ เขาจะไม่ตั้งสมมติฐานค่ะ แต่ว่าโชคเนี่ยพยายามจะเลี่ยงคำ ใช้คำว่าให้เข้าใจว่าหมอมีการตั้งสมมติฐานเขาไม่ได้ตั้งนะคะ ปกคลิปแคปชั่นใช้คำหนักกว่านั้นอีกระบุ ข้างในใช้คำว่าหมอมีความเห็นหมอตั้งสมมติฐานหมอไม่ได้มีความเห็นหมอไม่ได้ตั้งสมมติฐานแต่พอมีการถามความเห็นว่าลักษณะแบบนี้มันเป็นไปได้หรือไม่ มันก็เป็นไปได้ค่ะว่าเด็กอาจจะเดินขึ้นเองหรือจะมีคนเดินขึ้นไปอันนี้คือความเห็นทั่วๆไปของหมอว่าโอกาสที่จะเกิดแบบนี้เด็กเดินขึ้นไปได้ไหมหมอเขาก็มองว่าในเมื่อมันไม่เป็นศูนย์โอกาสตรงนั้นเพราะมีเด็กพลัดหลงป่าก็เยอะแยะไป เขาก็มองว่าโอกาสอันนี้มันยังมีอยู่ แต่สิ่งที่โชคเอามาพูดโชคเอามาพูดแล้วยัดเยียดคำเข้าปากหมอให้กลายเป็นหมอระบุว่าเด็กเดินพลัดหลงเองดิฉันว่าโชคทำแบบนี้เข้าข่ายบิดเบือนหรือไม่โชคคงต้องพิจารณาตัวเองว่าตัวเองเป็นนักกฎหมายสมควรจะใช้คำว่าหมอระบุไหมคะหมอผ่าศพระบุเขาได้ระบุหรือเปล่าถ้าเขาไม่ได้ระบุโชคก็ใช้คำว่าระบุถามว่าโชคมั่วหรือเปล่าโชคกำลังบิดเบือนอะไรหรือเปล่าโชคกำลังทำเกินไปเพื่อปกป้องร่มโพร่มไทรหรือเปล่าดิฉันว่าโชคคงต้องเพลาๆไออาการที่จะพยายาม หาสมมติฐานหาอะไรหลายๆอย่างมาบอกให้ เอฟ ซี สบายใจได้ผมโชคนำข่าวดีมาอีกแล้วครับลุงป้าไม่เป็นอะไรแน่นอนเพราะขนาดหมอยังระบุว่าเด็กเดินขึ้นเขาเองดิฉันว่าโชคน่าจะเพลาๆบทบาทตรงนี้ลงไปหน่อยนะคะ ตอนนี้คืออาการของโชคเนี่ยในการออกมาช่วยระบุด้านช่วยหาว่าอัยการใส่ร้าย บอกว่าหมอระบุว่าเด็กเดินขึ้นเขาเองเนี่ยอาการของโชคเนี่ยถ้าเปรียบเป็นนกที่อาศัยอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรแล้วขี้ใส่ต้นโพต้นไทรนั้นน่ะ โชคออกอาการของนกขี้แตกนะคะนกไม่รู้ไปกินอะไรท้องเสียมาขี้พรวดพรวดพรวดขี้ใส่ต้นไม้ที่ตัวเองได้พักอาศัยอยู่ แบบรัวๆเลยขนาดนี้คนที่จะเดือดร้อนเพราะว่ามีคนคอยช่วยด้วยวิธีพิลึกพิลั่นวิธีที่ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยถูกกฎหมายนักนะคะการไปบิดเบือนข้อเท็จจริงตรงนี้ไม่ถูกกฎหมายนะคะโชคเป็นนักกฎหมายโชคน่าจะรู้ ดังนั้นเนี่ยดิฉันบอกได้อีกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ถ้าคุณหมอ ที่ตรวจผ่าศพน้องเป็นคนแรกนะคะที่สรรพสิทธิประสงค์มาเห็นว่าโชคไปบอกว่าหมอระบุแล้วก็หมอจะต้องหนวดกระดิกและอาจจะต้องมีคนร้อนตูดว่า เฮ้ย กูไม่ได้พูดกูไม่ได้ระบุมึงไปเอาจากไหนมาพูด แต่ในส่วนที่มีการพูดกันว่าคุณหมอนิติเวชเนี่ยมีการตำหนิตำรวจว่า ก็ในเมื่อผลมันเป็นอย่างนี้จะให้ตรวจให้ให้เจออะไรอันนั้นมันเป็นเรื่องของในส่วนของแพทยสภาที่เอ่อไม่ใช่แค่แพทยสภาในส่วนของที่มีการร้องเรียนว่าอืม สื่อ สื่อทำงานสื่อตีข่าวเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากลแล้วก็มีมีการ สืบเสาะกันถึงเรื่องที่เอ่อการตรวจครั้งที่สองผลการตรวจของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยบอกว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศซึ่งเป็นความผิดพลาดแล้วก็เลยมีการ มีการประชุมมีการพูด ต่อ ต่อว่าการอะไรทำนองนี้ว่าผลการตรวจครั้งที่สองเนี่ยมันไม่รอบคอบอะไรยังไงแล้วตำรวจใช้เอาตรงนี้มาตั้งเป็นคดีแล้วเหมือนกับว่ามันทำให้สรรพสิทธิประสงค์เสียชื่อตรงที่ว่าตัวเองตรวจเป็นครั้งแรกทำไมไม่เห็นตรงนั้นโดยที่ตำรวจไม่ได้มองว่า ไอ้ตรวจครั้งที่สองเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจที่ไม่ได้ดูว่าไอ้รอยที่ว่าเป็นรอยล่วงละเมิดทางเพศนั้นจริงๆเป็นรอยที่เกิดขึ้นจากการตรวจครั้งแรกแล้วมัน develop ไปหลังจากที่ เวลาผ่านไป ดังนั้นดิฉันสรุปนะคะว่า โชคน่าจะ ไม่ควรจะเล่น จะเรียกว่าเล่นสกปรกไหมแบบนี้ดิฉันว่าใจโชคคงไม่ได้นึกถึงว่าจะเล่นสกปรกหรอกค่ะแต่ต้องการจะช่วยกำลังใจต้องการจะให้ เอฟ ซี มั่นใจโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าสิ่งคำที่ตัวเองเลือกใช้ไปนั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างและมันทำให้คน คิดไปในทางที่ผิดได้ว่าหมอไประบุจริงๆหมอไปยืนยันข้อเท็จจริงว่าเด็กเดินหลงขึ้นเขาไปหมอนิติเวชระบุอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะระบุ แล้วจริงๆก็ไม่ใช่หน้าที่ของโชคด้วยที่จะเอา บางคำบางถ้อยคำมาบิดเบือนให้คนเข้าใจผิดไป ในทำนองอื่นนะคะอยากให้โชคระมัดระวังมากกว่านี้ระมัดระวังมากกว่านี้อีกนิดคงจะดีกว่านี้ค่ะในการพิจารณาในการวิพากษ์วิจารณ์คดีของโชคอาจจะมีคุณภาพมากขึ้นถ้าโชคเลือกใช้คำที่ถูกต้องมากกว่านี้ค่ะ ค่ะดิฉันแถมภาพยืนยันให้นะคะว่า โชคเนี่ยเขียนแคปชั่นไว้อย่างไรแล้วในข่าวที่มีเหมือนกับโชคอาจจะไม่ได้ไปเอามาจาก หัวฉบับนี้ก็ได้นะคะแต่ข่าวพวกนี้ในหลายๆฉบับเนี่ยจะสัมภาษณ์มาด้วยกันพร้อมๆกันมีการตั้งโต๊ะแถลงอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นข่าวเนี่ยจะเห็นว่าจะเนื้อข่าวจะเหมือนกับสิ่งที่โชคเอามาบอกว่ามือพบอะไรอะไรยังไงบ้างแต่เดี๋ยวดิฉันจะมี ผลชันสูตรแบบละเอียดจริงๆที่สรรพสิทธิประสงค์ทำเอามาตอนวันที่ผลมันออกมาแล้วมีการทำข่าวมีการอ่านอย่างละเอียดเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะว่า แพทย์ไม่ได้ระบุเลยว่าเด็กเดินพลัดหลงขึ้นไปขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตเอง ดิฉันเอามายืนยันว่าสิ่งที่ดิฉันวิพากษ์วิจารณ์โชคนั้น เป็นข้อเท็จจริงมาจากสิ่งที่โชคพูดที่โชคเขียนที่โชคทำคลิปนะคะไม่ได้มีการบิดเบือนไม่ได้มีการใส่ร้ายแต่อย่างใดเลยเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตค่ะ